สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ใส่แมสไม่ให้เห็นหน้านะคะ ก็ปิดหน้าไว้นะคะ แล้วไม่ได้มือมากเพราะว่าเพิ่งทำคลิปไปนะคะ ก็เลยจะมาทำใหม่ต่อ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะคลิปไปแล้วนะคะแต่ ทำเรื่องคนเดียวนะคะ อันนี้เปิดไม่ได้ วาดไปแล้วนะคะนี้มาสเกี่ยวกับมาสพี่นะ เกี่ยวกับมาสมี่ชัวร์ๆเลยนะ รู้ไหม รู้ไหม รู้มากเลยเนาะถือดื้อดื้อ แล้วก็อันนี้ก็จะมาว่า ก็ว่าไอพี่ดูแปลกนะคะ ให้ตาตา ชื่อวาดหน้าแรกเลย หน้าแรกที่เริ่มใช้ตรงลายเซ็นด้วย คนเห็นไหมคะ เห็นเนาะ เห็นไหมคะ ก็อันนี้นะคะ เฮ้ยตายเกือบเห็นอันนั้นละเดี๋ยวขออนุญาตไปนะคะเอาไม่ได้ นี่นะคะนี่ค่ะนะคะได้แล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะคานาโอน้องน่ารักมากเลย อุตส่าห์วาดนี่ค่ะ สมัยตอนเด็กๆเหมือนชิโนบุเลยค่ะ ก็ จะไม่พี่ไข่มุกจะไม่ทำละคร จะไม่ทำละคร แบบว่าจะไม่ทำละครการ์ตูนแนววัยพวกนี้แบบนี้เหรอคะ คำตอบก็คือจะทำอยู่แต่คิดเรื่องไม่ออกนะคะนี่ก็ทำมั่วๆไป <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตั้งชื่อว่าเนยนะคะ เห็นมากเลยนะคะ สวยมากมากรอไหนด้วย สมุดเล่มนี้ซื้อได้ที่จากเซเว่นนะคะเซเว่นเท่านั้นนะจำไว้จำไว้เอาไม่นะ อันนี้สอนนะคะ ยังไม่ได้คืนเพื่อนเลยใช่ยังไม่ได้คืนเพื่อนฝากไป แองเจิลดูคลิปนี้ เดี๋ยวตอน วันจันทร์จะมาคืนให้โอเคนะโอเคนะโอเคนะ โอเคนะ เอาพอเถอะ อันนะคะก็2 ชั่วโมง41แล้วเอ้ย42แล้วอ่ะ นะคะก็จะมาดูมาอาจจะ คลิปก็น่าจะสั้นหรือยาวหรือกลางนะคะก็น่าจะปานกลาง นะคะก็ นี่ค่ะ ห้องมีชั้นบนด้วยนะคะแต่ไม่อยากพาไปนะคะไม่ใช่ เวลาที่จะพาไปนะคะ ก็ปล่อยผมนะคะแต่มัดผมอยู่ตรงนี้ค่ะ นิด นึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผมนะคะ เพื่อนมันก็ไม่ค่อยสระหน่อยนะคะแต่เพราะว่า ขี้เกียจหมิ่งตรงนี้ก็เห็นสิวนะคะเพราะว่าเริ่มโตเรื่อยๆแล้ว เนี่ยนะคะเอาไว้นะคะอ่ะเราปล่อยมา อันนี้ค่ะ มีปลายนะคะ ปลายตรงนี้ปล่อยมา มันไม่มีปลายนะคะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ผมอะตั้งแต่แรกมันตั้งแบบนี้แต่พอพี่ไข่มุกก็บาดตรงนี้มันลงเลย นะคะ ก็สำหรับคนที่อยากดูคลิปสาววายไม่เอาดีกว่าไม่พูดเรื่องนั้นเดี๋ยวเกิดประเด็นมาดราม่า เราจะไม่ดราม่านะคะคลิปนี้จะไม่ดราม่าเด็ดขาดนะคะ ถ้าใครบอกว่าดราม่าเดี๋ยวพี่ไข่มุกจะมาเคลียร์ค่ะ เคลียร์นะคะ เดี๋ยวจะมาเคลียร์นะคะเคลียร์จริงๆค่ะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่ถ้าพี่ไข่มุกผิดจริงๆพี่ก็จะยอมรับนะคะไม่เป็นไรหรอก คนที่มาด่าก็ถูกต้องว่าพี่ไข่มุกนิสัยไม่ดีแต่ว่า ก็รู้นะคะว่า พี่ไข่มุกเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดดังแต่ว่าถ้าในโรงเรียนก็อาจจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าใส่แมสแล้วมันหายใจยาก ไม่ดีกว่าไม่เราจะคิดแบบนั้นไม่ได้คือเราเป็นคนที่อาย ให้เห็นเท่านี้ค่ะ ไม่เห็นหมู เห็นเท่านี้นะคะ ถ้าใครดูคลิปพี่ไข่มุกนานแล้วก็จะเห็นว่าพี่ไข่มุกเปิดหน้าเคยเปิดหน้า นะคะ เคยเปิดหน้า แต่ถ้าใครที่มาดูคลิปพี่ไข่มุกปัจจุบันนี้นะคะก็จะไม่รู้ว่าหน้าของพี่ไข่มุกเป็นยังไง ไม่รู้เลยนะคะเราให้ไปดูเอานะคะว่าเป็นใครนะคะ เป็นก็ไม่อยากให้แบบลอกเลียนเหมือนพี่เนมนะคะไม่อยากจริงๆแต่ว่ามันไม่มีวิธีไหนที่จะปลอมตัวได้แล้วไม่มีหน้ากากค่ะ ก็เลยใส่แมสไปเลย เห็นแค่ตานะคะคือเป็นคนที่หายใจแบบขัดข้องไม่ขัดข้องนะคะแต่ว่าถ้าไปใส่ในแมสมันจะแบบลำบาก ถามว่าพี่ไข่มุกชอบวาดรูปหรือเปล่าคะ ชอบค่ะ เป็นคนที่ทำงานยากมาก นะคะ จริงๆค่ะเป็นคนที่ทำงานยากมากคือ ถ้า ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้จริงๆไม่รู้ ขอโทษนะคะที่เอียง เตือนมา <laughs> โอ้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่า ไม่กดแชร์นะคะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่กดแชร์นะคะ ก็คนแชร์ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าแบบไปแชร์ในสาธารณะได้ไหม ขอร้องแล้วค่ะ ไปแชร์นะคะ แชร์ที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ขอให้ไม่มีคนเยอะนะคะ ขอร้องนะคะ แชร์ที่ไทรงามก็ได้ไม่เป็นไร เพราะพี่ไข่มุกที่ไทรงามอยู่แล้ว <sighs> บายนะคะ